สวัสดีครับผมพี่น้อง พบกันอีกแล้วครับผมเกษตรอีสานบ้านเฮานะครับผมพี่น้อง อ่ามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเพาะหอยโข่งนะครับผม อ่าหอยโข่งใต้นะครับผมพี่น้องหอยโข่งมาจาก ภาคใต้นะครับผม พอดีผมสั่งมานะครับผมหอยโข่งมาจากภาคใต้นะครับผมกับประมูลมาใน ไอ้กลุ่มนะครับผมเพิ่นมาเปิดประมูลนะครับผมยี่สิบไข่นะครับผม ไข่ยี่สิบไอ้ลังนะครับผม ก็เริ่มส่งแล้วผมประมูลได้มากกะ อ่าสองร้อยแปดสิบนะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง อ่า วิธีการมาเพาะนะครับผมถ้าเป็น อ่าอีสานเฮาก็จะ อุณหภูมิความร้อนก็จะร้อนนะครับผมความชื้นสัมผัสในอากาศก็จะบ่หลายนะครับผมเฮาก็ต้องมาใช้วิธีเพาะนะครับผม ถ้าเกิดว่าเฮาเอาค้างไว้แบบนี้นะครับผมเพาะแบบหอยเชอรี่นะครับ อ่าถ้าแบบนี้ไข่เขาจะฟอนะครับผมแต่ว่าถ้าเอามาไว้แบบนี้คือหมายความว่าเขาเป็นตัวแล้วนะครับผมพี่น้อง อ่าเฮาฝักใน บ่อฝักนะครับผม บ่อฝักผมก็จะเอาเป็น ผ้านะครับผมผ้าเศษผ้าเก่านะครับผม ก็คือ จะเป็นผ้านะครับผมเนี่ย ไอ้ แล้วก็เอาน้ำลงไปนะครับผมแล้วผ้ามันก็จะไอ้ ดูดความชื้นขึ้นไปนะครับผมบ่แต่ว่าก็บ่ให้ถึงว่ากับน้ำมันท่วมผ้านะครับผม ให้มันน้ำมีน้อยนึงนะครับให้ผ้ามันดูดความชื้นขึ้นไป เพื่อจะเป็นการไอ้ อะไรนะครับให้ไข่มันบ่ไอ้ฟอนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็ผมก็เริ่มฝักนะครับ ก็มีมากขึ้นขึ้นมาจากบ่อของ อ่าของผมนะก็มีครับผมตัวนี้จะเป็นไข่ที่ อ่าเก็บมาจากบ่อที่ผมเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมที่สั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับ ก็เริ่มไข่นะครับผมนี่จะมีอยู่สามรังนะครับหนึ่งสองสามสามรังนะครับ นี่ครับ ลักษณะข้างในไข่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็คือผมสั่งมานะครับ อ่าที่นี่ พอเขาเอามาฝักในแบบนี้นะครับผมในกระมังแบบนี้ชุบน้ำแบบนี้นะครับ แล้วที่นี่มันจะเริ่มนะครับผมนี่ถ้าเขาได้อายุเขานะครับ สังเกตเบื้องอ่าห้างนี้นะครับ ข้างในเขาจะเริ่มเป็นตัวหอยแล้วครับนี่ นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ้งเดี๋ยวจะแกะให้เบิ้งครับ นี่ นี่ครับนี่ ข้างในเริ่มเป็นตัวหอยอ่อนๆแบบนี้นะครับนี่ เป็นตัวหอยอ่อนๆแบบนี้เขาก็เริ่มเขาก็เอา อ่าเอาขึ้นมาวางไว้จังสีเลยครับนี่ นี่เหมือนห้างตัวนี้นะครับผมเอามาวางแล้วเขาก็ออกลงไปหมดแล้วครับนี่ ตัวนี้เขาจะลงไปในบ่อหมดแล้วนะครับ เขาจะลงไปในบ่อข้างในนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเราก็จะฟักไว้แบบนี้นะครับผม ฟักไว้ในนี้จนกว่าจะมี ตัวอ่อนนะครับผมประมาณอ่า ประมาณไอ้สองสามอาทิตย์นะครับผม หลังจากเขาอ่อน ไข่ขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็แล้วแต่อุณหภูมิเหมือนกันนะครับ ถ้าอุณหภูมิเขาเหมาะสมนะครับ อยู่ประมาณที่สามสิบห้าองศานี่ ก็จะฟักได้ดีนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ วิธีการเพาะ ถ้าเกิดว่าเขาเอาว่างไว้แบบนี้นะครับ ผมว่างไว้เลยเหมือนเพาะไข่เชอรี่นะครับ ผมมันก็จะ ฟอนะครับ ผมไข่ก็จะไม่ค่อยออกนะครับ ผมจะเป็นไข่ฟอซะมากกว่านะครับ แต่ว่าคันเราเอาเพาะใน ความชื้นแบบนี้แล้ว ถ้าเริ่มไอ้ตัวเขาเริ่มฟักตัวแล้วเขาก็เอามา ว่างไว้แบบนี้เดี๋ยวเขาจะไต่ลงไปในน้ำเองเขานะครับ อ่า ตรงตะข่ายนี่เขาก็ต้องใส่ตะข่ายที่มันใหญ่กว่าหอยเชอรี่นะครับก็ว่าให้มันเพราะว่าตัวเขาจะใหญ่นะครับนี่ สังเกตเบิ่งว่าตัวจะใหญ่ครับนี่ ตัวจะใหญ่กว่าหอยเชอรี่หลายเท่าครับนี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเอาให้เบิ่งครับผมเนี่ยโอ้ยังมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ แต่ว่าถ้าประมาณนี้เขาก็ คือซ้ำนี่เขาก็สามารถที่จะลงไปเจริญเติบโตได้น้ำเลยนะครับผมพี่น้องนี่ เขาก็ปล่อยลงน้ำเลยครับไม่มีปัญหานะครับถ้าถ้าเกิดว่าเขาไฟเป็นตัวแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ายังเป็นไข่แบบนี้ เอาลงไปในน้ำเนี่ยมันก็จะเน่านะครับผมพี่น้องไข่เขาจะบ่ออกนะครับ แต่ว่าปกติธรรมชาติของเขาแล้วคือหอยโข่งใต้เนี่ยเขาก็จะไข่ อ่าบนที่สูงนะครับ ผมบนต้นไม้บน กิ่งไม้นะครับ ผมตามธรรมชาติเหมือนหอยเชอรี่แล้วเขาก็จะฟัก ตัวออกมาเองนะครับ แต่ว่าถึงว่า คือเขาจะอยู่ภาคใต้นะครับ ผมภาคใต้นี่ความสัมผัสความอากาศความชื้นเนี่ยมันจะ ดีกว่านะครับ ผมมันก็เลยเฮ็ดให้ไข่บ่ฟอนะครับ ผม เฮ็ดให้มันไอ้ ไอ้ออกนะครับ ผมแต่ว่าถ้ามาอีสานเฮา อ่าความแรงความแห้งของอากาศเนี่ยมันก็ อันแห้งกว่านะครับ ผมถ้าเราจะมาฝากแบบ อ่าวางบนอันนี้เลยนะครับ ผมมันก็จะเฮ็ดให้ไข่มันฟอนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ ผมสำหรับ อ่าใครอยากฟักนะครับ ผมไข่ อ่าหอยโข่งนะครับ ผมหอยโข่งใต้นะครับ ผมพี่น้อง โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าวิธีนี้ได้ผลนะครับ ผมผมก็ลอง ทดลองฟักมานี่ก็ อ่าเพิ่งจะออกนะครับในรังหนึ่งในรังที่สองนะครับ ผม รังที่สองนี่ก็กำลังจะออกนะครับนี่ นี่ครับเขาก็เริ่มไต่นะครับนี่ตัวนี้คือเขาไต่เลยนะครับนี่ คือก็ลงเขาก็จะลงไปในลูก ไต่ลงไปเองนะครับนี่เห็นไหม นี่พี่น้อง นี่ ตัวนี้คือถ้าหูมันใหญ่เขาก็จะลงไป ในน้ำได้เองเขานะครับนี่ นี่นะครับ แต่ถ้าเราใส่ตะข่ายที่มัน หูหน่อยมันก็จะลงไปบ่ได้นะครับมันก็จะเขาจะแห้งตายข้างบนนะครับ ก็ หาวิธีเบิ่งนะครับผมพี่น้องตัวนี้วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผม สำหรับการเพาะหอยโข่งนะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับผมเดี๋ยว จากไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามสำหรับ ให้เป็นกำลังแรงใจนะครับผม
นี่แหละครับผมพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็น หอยโข่งใต้นะครับผมลูกหอยโข่งใต้นะครับผมที่ผมฝักออกมานะครับผมหลังจากที่ผมเห็นวิธีการผักฝักที่ผ่านมานะครับผมตัวนี้ก็คือว่า เริ่มออกลายนะครับผมตัวนี้ผมจะเอาลอยลงน้ำเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าไข่นะครับผม ที่เริ่มเป็นตัวนะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับตอนนี้ผมก็จะเอาลอยลงน้ำเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับผมสำหรับไข่ที่เริ่มเป็นตัวสีดำๆนะครับผม หาเราเห็นสังเกตเห็นเป็นไข่สีดำๆนะครับผมเราก็เอามาลอย อ่าลงน้ำได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไข่เดี๋ยวตัวของเขาเนี่ยจะออกเองนะครับผมพี่น้อง หรือว่าเขาจะวางไว้ข้างบนก็ได้นะครับผมแต่ อ่าปกติแล้ว ผมเนี่ยเอาวางข้างบนแต่ว่าตัวตัวนี้ผมก็เลยลองเอาลอยน้ำดูนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ฟักเริ่มออกหลายแล้วนะครับผมพี่น้องนี่ อ่าแทบจะดำทุกไข่นะครับผมทุกฟองแล้วนะครับผมทุกรังนะครับผมนี่ ไข่ข้างในเริ่มจะมีสีดำนะครับผมตัวนี้ผมก็ ฟักมาได้ประมาณนะครับผมเกือบสองอาทิตย์นะครับผมสองอาทิตย์แล้วครับ อ่าตัวนี้ก็คือว่าไข่ก็เริ่มออกนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นไข่ที่ผมสั่งมานะครับผมตัวนี้ก็คือ อนุบาลตัวนี้ผมก็ให้เป็นอ่า อาหารปลาดุกนะครับผมให้อาหารเขานะครับผมให้น้อยๆนะครับผมบ่ได้ให้หลายนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวิธีการเพาะหอยโข่งใต้นะครับผม โอเคครับผม